เจ้าหน้าที่สืบสวนจากคณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติกำลังตรวจสอบสินค้าบนเรือบรรทุกสินค้าต้าหลี่ที่ชนสะพานฟรานซิส สก็อตต์ คีย์ในเมืองบัลติมอร์เมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาจนมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 2 ราย เจนนิเฟอร์ โฮเมนดี หัวหน้าคณะกรรมการความปลอดภัยเผยว่าทีมเจ้าหน้าที่เริ่มตรวจสอบข้อมูลที่รวบรวมจากเครื่องบันทึกข้อมูลการเดินทางของเรือรวมถึงการจราจรทางวิทยุระหว่างกัปตันและเจ้าหน้าที่ตามชายฝั่งที่นำไปสู่ภัยพิบัติตลอดจนสัมภาษณ์กัปตันทั้ง2คนของเรือและลูกเรือ 21 คนที่ยังคงอยู่บนเรือ ผลการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเรือลำดังกล่าวสูญเสียกำลังและความสามารถในการเคลื่อนตัวก่อนที่จะไถเข้าไปชนเสาของสะพานขณะที่การสอบสวนอย่างละเอียดจะเสร็จสิ้นต้องใช้เวลาถึง 1-2 ปีส่วนตู้คอนเทนเนอร์ที่อยู่บนเรือพบบรรจุวัตถุอันตราย 56 ตู้ซึ่งมีบางส่วนจมอยู่ใต้น้ำขณะที่มีการยืนยันแล้วว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 2 รายเป็นคนงานก่อสร้างที่กำลังทำงานอยู่บนสะพานและสันนิษฐานว่าคนงานก่อสร้างอีก 4 คนที่สูญหายน่าจะเสียชีวิตแล้วด้วยเช่นกัน ด้านรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของสหรัฐระบุว่าจะสร้างสะพานให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งแน่นอนแต่ไม่ใช่เรื่องที่เร็วหรือง่ายขนาดนั้นเนื่องจากต้องคำนึงถึงปัจจัย 4 ข้อที่สำคัญคือการเปิดท่าเรืออีกครั้งการจัดการกับปัญหาด้านห่วงโซ่อุปทานจนกว่าจะเปิดใหม่การสร้างสะพานขึ้นมาใหม่และการจัดการกับปัญหาการจราจรจนกว่าสะพานจะถูกสร้างเสร็จ ส่วนประธานาธิบดีโจไบเดนเผยจะสนับสนุนรัฐบาลกลางอย่างเต็มที่ในการฟื้นฟูสะพานแห่งนี้